วันนี้เราจะไปไหว้พระ เที่ยวโบราณสถาน ณ กรุงเก่า พระนครศรีอยุธยา ไปด้วยกันครับ วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดในลำดับต้นๆที่คนมักจะนึกถึงเวลามาทำบุญที่อยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคล เดิมมีชื่อว่าวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าไทย สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา บรรยากาศภายในวัด ดูเงียบสงบ ร่มรื่น เหมือนกับว่าทั้งวัดจะมีแค่ผมอยู่คนเดียว ซึ่งก็เป็นไปตามอย่างที่ผมคาดการณ์ เพราะผมชอบเที่ยวในวันที่คนอื่นเขาไม่เที่ยวกัน ชอบไปไหนคนเดียว ชอบนั่งพัก นั่งคิด ใช้เวลากับตัวเองให้มากที่สุด วัดพนัญเชิงวรวิหาร มีการสันนิษฐานว่าก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา โดยมีตำนานต่างๆมากมายเกี่ยวกับชื่อของวัดแห่งนี้ ว่าคำว่าพนัญเชิงมาจากอะไร บางตำนานจะบอกว่ามาจากคำว่าพะแนงเชิง ที่แปลว่านั่งขัดสมาธิ เนื่องจากพระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย อีกตำนานคือเรื่องของพระนางสร้อยดอกหมาก ได้กลั้นใจตายแล้วนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิ เพราะชาวจีนนิยมนั่งขัดสมาธิจึงทำให้คนบางคนเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดพระนางเอาเชิง วัดแม่นางปลื้ม เป็นวัดที่อยู่นอกเกาะเมืองอยุธยา มีตำนานเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวร ว่าพระองค์เสด็จเดินทางผ่านมา แล้วเกิดพายุฝน จึงอาศัยบ้านของชาวบ้านเป็นผู้หญิงใจดี ชื่อว่าแม่นางปลื้ม สมเด็จพระนเรศวรทรงประทับค้างคืน พอถึงรุ่งเช้าทรงเสด็จกลับวัง แล้วให้คนมารับแม่นางปลื้มไปเลี้ยงดูในวัง ต่อมาเมื่อแม่นางปลื้มเสียชีวิต ทรงสร้างวัดให้แม่นางปลื้ม โดยตั้งชื่อวัดว่า วัดแม่นางปลื้ม วัดธรรมิกราช มีชื่อเดิมว่ามุขราช สร้างขึ้นโดยพระยาธรรมิกราช โอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีการขุดพบเศียรพระธรรมิกราช ซึ่งเป็นเศียรพระพุทธรูปสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีการพบเจดีย์ทรงกลม ที่มีปูนปั้นรูปสิงห์ล้อมรอบจำนวน 52 ตัว เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเจดีย์ทั่วไปจะเป็นรูปปั้นช้างล้อมรอบ วัดหน้าพระเมรุ หรือวัดหน้าพระเมรุราชิการาม เป็นวัดที่ไม่ได้ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง และสร้างขึ้นมาในสมัยใด แต่ได้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นตรงที่ถวายพระเพลิงพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และเป็นวัดแห่งเดียวในสมัยนั้น ที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลายในช่วงเกิดศึกสงคราม วัดเชิงท่า มีชื่อเดิมว่า วัดตีนท่า วัดติน วัดคลัง และวัดโกษาวาส ตามตำนานเล่าว่าเป็นวัดที่สร้างอยู่ใกล้ท่าเรือปากคลองท่อ ชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดตีนท่า เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเป็นเด็กวัดอยู่เมื่อครั้งสมัยยังเด็ก และทรงอุปสมบทที่วัดแห่งนี้เมื่อมีอายุครบ 21 ปี วัดสมณโกฏฐาราม มีชื่อเดิมว่าวัดสมโนโกฏ ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่สันนิษฐานได้ว่าสร้างมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา มีจุดเด่นคือโบสถ์ที่มีลักษณะตกท้องสำเภา ภายในประดิษฐานพระศรีสมณโกฏบพิตร พระพุทธรูปหินทรายที่สวยงาม วัดพระงามคลองสระบัว สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น และถูกปล่อยทิ้งร้างหลังเสียกรุงครั้งที่สอง จุดเด่นคือซุ้มประตูที่ถูกรากของต้นโพปกคลุมมาเป็นเวลานานหลายร้อยปี บางคนขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลา ดูไปแล้วก็มีมนต์ขลัง และมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา วัดภูเขาทอง สร้างขึ้นโดยพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ครั้งยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่สร้างไม่แล้วเสร็จก็ยกทัพกลับ ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรได้ให้สร้างเจดีย์ต่อให้แล้วเสร็จ ดังนั้นเจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมผสานกัน เมื่อขึ้นไปข้างบนสามารถมองเห็นวิวได้ในระยะไกล